สวัสดีครับทุกท่าน ผมรองศาสตราจารย์ดร.วิชิต อู่อ้น เรียนรู้จากคนสำเร็จวันละนิดดีกว่าใช้เวลาทั้งชีวิตคิดเอง การตลาดตอนที่ 18 การจัดการตราสินค้า เรื่อง การจัดการตราสินค้าอย่างไรให้ประสบความสำเร็จ สวัสดีครับ หลังจากที่เราศึกษาวิธีการในการสร้างตราสินค้าแล้ว เรามาดูกันนะครับว่า เมื่อเราสร้างตราสินค้าที่ลูกค้ารู้จักแล้ว เราจะมีการบริหารจัดการตราสินค้าที่มีอยู่ได้อย่างไร ตราสินค้า แบรนด์ หมายถึง ชื่อ ข้อความ สัญลักษณ์ หรือรูปแบบ หรือสิ่งเหล่านี้รวมกัน เพื่อบ่งชี้ให้เห็นถึงสินค้าหรือบริการของผู้ขาย หรือกลุ่มของผู้ขาย ที่แสดงความแตกต่างจากคู่แข่งขัน ตราสินค้าหนึ่งๆจะประกอบไปด้วย องค์ประกอบหลายอย่างรวมกัน คือ ชื่อตรา แบรนด์เนม เครื่องหมายตราสินค้า แบรนด์มาร์ค เครื่องหมายการค้า เทรดมาร์ค ส่วนหนึ่งของตราหรือตราที่ได้รับการจดทะเบียน เพื่อป้องกันสิทธิตามกฎหมายแต่เพียงผู้เดียว ลิขสิทธิ์ Copyright หรือโลโก้เป็นต้น การจัดการตราสินค้า โดยส่วนใหญ่ทุกธุรกิจ ควรหาคนที่มารับผิดชอบ อาจเป็นผู้ประกอบการเอง หรือเป็นพนักงานก็ได้นะครับ โดยผู้ที่มีส่วนในการจัดการตราสินค้า ต้องทำหน้าที่ในการวิเคราะห์สิ่งที่ลูกค้าคิด และวิธีการสื่อสารของบริษัทอยู่ตลอดเวลา การจัดการตราสินค้าเพื่อให้ลูกค้ารับรู้ และรู้จักในคุณค่าของตราสินค้า ผู้ประกอบการจะต้องมีการตรวจสอบความต้องการและการรับรู้ในตราสินค้าของลูกค้าอย่างต่อเนื่อง เพราะโดยธรรมชาติของลูกค้าแล้ว ลูกค้าจะมีการเปลี่ยนแปลงความต้องการอยู่ตลอดเวลา ดังนั้น การตรวจสอบว่าลูกค้ามีความต้องการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร เพื่อให้สอดคล้องกับการบริหารและการจัดการตราสินค้าของบริษัท ตราสินค้าที่ประสบความสำเร็จในระยะยาวส่วนใหญ่ บริษัทจะมีการเตรียมการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง และทุกครั้งที่มีการตรวจสอบ แก้ไข และปรับปรุงตราสินค้า ผู้ประกอบการต้องแน่ใจว่าลูกค้า พนักงาน และกลุ่มคนที่มีส่วนได้เสียกับองค์การ มีความเข้าใจ รับรู้ และยอมรับต่อการเปลี่ยนแปลงนั้น เพราะจากประสบการณ์จะพบว่า ตามความเข้าใจของลูกค้า การเปลี่ยนแปลงตราสินค้า คือการเปลี่ยนแปลงแค่โลโก้เท่านั้น แต่ในความเป็นจริงแล้ว การเปลี่ยนแปลงในตราสินค้า จะเป็นการเปลี่ยนแปลงคุณค่าของสินค้าและบริการ ภายใต้การรับรู้ของลูกค้าและพนักงานนั่นเอง ในการสร้างตราสินค้า การบริหารจัดการตราสินค้าที่ดี ผู้ประกอบการต้องคำนึงถึงการรับรู้ในตราสินค้าของบริษัทต่อลูกค้าและพนักงานเป็นหลัก และหลัก10ประการในการสร้างตราสินค้าให้ประสบความสำเร็จมีดังนี้คือ 1. เน้นบนพื้นฐานความสำเร็จของบริษัทที่มีต่อลูกค้า ตราสินค้าที่ดีจะวัดจากการที่ตราสินค้านั้นเป็นที่ต้องการของลูกค้า 2. ตราสินค้าของเราเอง ต้องมีการสร้างตราสินค้าของเราเอง โดยให้ความสำคัญต่อความต้องการของลูกค้าเป็นหลัก แต่อย่างไรก็ตาม ความต้องการนี้ ผู้ประกอบการต้องสามารถควบคุมได้ และผู้ประกอบการต้องทราบว่า ตราสินค้านี้ผู้ประกอบการต้องการให้มีความหมายต่อลูกค้าอย่างไร 3. ผู้ประกอบการต้องเชื่อมั่นในตราสินค้าของตนเอง เพราะหากเราไม่เชื่อมั่น จะไม่สามารถทำให้ใครเชื่อมั่นในตราสินค้าของเราได้เลย 4. สร้างการรับรู้ในตราสินค้าแบบง่ายๆ จากคุณค่าหลักของสินค้าและบริการของบริษัท 5. สร้างการรับรู้ในทิศทางเดียวกันระหว่างบริษัทและลูกค้า เพื่อทำให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกัน จะทำให้บริษัทมีการสื่อสารตราสินค้าได้ดีขึ้น 6. ตรวจสอบระบบภายในของกิจการว่า เป็นระบบที่สนับสนุนการสร้างตราสินค้าได้มากน้อยเพียงใด 7. ตราสินค้าที่ประสบความสำเร็จได้ ต้องเกิดจากความร่วมมือของพนักงานในองค์กร ดังนั้นเราต้องทำให้พนักงานเข้าใจ และเชื่อมั่นในตราสินค้า 8. ในการส่งเสริมการตลาดทุกรูปแบบ ควรคำนึงถึงการสื่อสารเพื่อการสร้างตราสินค้าเป็นหลัก เพื่อเป็นการตอกย้ำการรับรู้ในตราสินค้า 9. หาวิธีการในการนำเสนอตราสินค้าให้ตรงหรือเกินความคาดหวังของลูกค้า 10. จัดการตราสินค้าของท่านอย่างมืออาชีพ โดยมีการตรวจสอบและพัฒนาตราสินค้าให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงอย่างสม่ำเสมอ จากปัจจัยนี้ คงทำให้ผู้ประกอบการสามารถสร้างตรา
ถ้าคิดว่าข้อมูลเหล่านี้ดีและมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ในช่องทางต่างๆ เพื่อติดตามข้อมูลดีๆ จากเรากันนะครับ